สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ ECONS Friday นะครับ วันนี้เรามาดูในเรื่องของระบบโครงสร้างและขั้นตอนการผลิตนะครับ ผมจะพูดถึงการกำหนดโครงสร้างสินค้านะครับ เมนูที่ใช้คือเมนู IDA นะครับกำหนดโครงสร้างสินค้า ผมจะลองกำหนดตัวอย่างการกำหนดโครงสร้างสินค้านะครับ ที่ชื่อ Finish Good 1 นะครับ Finish Good 1 ทีนี้ Finish Good 1เนี่ยผมเปิดออกมาดูปรากฏว่ายังไม่มีการกำหนดโครงสร้างของสินค้าสำเร็จรูปตัวนี้ไว้นะครับ ผมก็จะมาทำการกำหนด โครงสร้างสินค้าว่า Finish Good 1 ตัวนี้ต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ผมก็จะกำหนดเป็นตัวอย่างก็คือจะกำหนดเป็นประกอบด้วยวัตถุดิบจำนวน 2 ชนิดนะครับ ผมกำหนดตัวแรกเข้าไปก่อนนะครับ คือ raw material ตัวที่ 1 นะครับจำนวนต่อหน่วยคือจำนวน material ตัวที่ 1 ที่ใช้เนี่ยคือผมใช้ 2 ตัวนะครับ 2 ตัว ต่อสินค้าตัว finish good 1 ตัวนะครับ กำหนดเลขที่การปฏิบัติงานเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ save ครับ โครงสร้างสินค้าของ finish good ก็จะประกอบด้วยสินค้า 1 ตัวนะครับ ทีนี้ ถ้ามีมากกว่า 1 ตัว ผมก็กำหนดเพิ่มตัวที่ 2 นะครับ เพิ่มเป็น raw mat หมายเลข 2 นะครับ raw mat หมายเลข 2 ผมให้ใช้ raw mat หมายเลข 2 จำนวน 5 ตัวนะครับ ผมกำหนดตัวอย่างไป 5 ตัวนะครับ จากนั้นนะครับก็กำหนดเลขที่ปฏิบัติงานนะครับว่า วัตถุดิบนี้จะนำเข้า process ที่ขั้นตอนไหนนะครับ ยอดผลิตสินค้าหลักก็ยังคงเป็น 1 ตัวนะครับ ทีนี้มาดูการสรุปนะครับ สรุปของ Finish Good เบอร์ 1 เนี่ยก็จะได้ว่า Finish Good ตัวที่ 1 ประกอบด้วยนะครับ ประกอบด้วย วัตถุดิบ 1 จำนวน 2 ตัว วัตถุดิบ 2 จำนวน 5 ตัวนะครับ โครงสร้างของสินค้าตัวที่ 1 ก็ครบสมบูรณ์เพียงเท่านี้ ทีนี้กรณีที่เราต้องการสร้างโครงสร้างสินค้าใหม่ แต่เราไม่ต้องการกำหนดใหม่ทั้งหมดนะครับ เราก็มีวิธีลัดที่ทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือผมจะกำหนดตัวอย่างเป็น นี่นะครับ ตัวแรกที่เราสร้างไว้นะครับ เป็นสินค้า Finish Good 1 ครับ ทีนี้ผมอยากจะสร้าง Finish Good ตัวที่ 2 ขึ้นมานะครับ แต่ว่าโครงสร้างเนี้ยถ้าเราต้องไปกำหนดใหม่ตั้งแต่แรก มันก็จะมีความใช้เวลานานนะครับ ผมก็เลยต้องทำการ Copy นะครับ ต้องการ Copy กดเป็นใช่นะครับ กดเป็นใช่ แล้วก็ จากรหัสสินค้าก็กำหนดรหัสสินค้าต้นทางที่เราต้องการจะไป Copy มานะครับ ทีนี้ผมก็กำหนดเป็น Finish Good 1 ซึ่งเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็กดประมวลผล เท่านี้ครับ เราก็จะได้โครงสร้างสินค้า ของ Finish Good 2 นะครับ ซึ่งจะเหมือนกับโครงสร้างของสินค้าของ Finish Good 1 ทุกประการนะครับ น่าเห็นไหมครับ ทั้งสองรายการจะถูกดึงมาที่ Finish Good 2 ทีนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนแปลงรายละเอียด ภายใน Finish Good ตัวที่ 2 ได้นะครับ อะไรที่แตกต่างกันผมก็กำหนด เช่นว่า usage ของ raw mat ตัวที่ 1 ตัวนี้ใช้ไม่ใช่ใช้ 2 ตัวแต่ใช้ 5 ตัว raw mat ตัวที่ 2 ไม่ได้ใช้ 5 ตัวแต่ใช้ 8 ตัว ผมก็ไปกำหนดทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามต้องการ ทีนี้เรามาดูที่ตารางสรุปที่หน้าแรกก็จะกลายเป็นว่านี่นะครับ raw mat ตัวที่ 1 3 ตัว raw mat ตัวที่ 2 8 ตัว เป็นส่วนประกอบของสินค้าสำเร็จรูป Finish Good หมายเลข 2 นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรา Copy โครงสร้างสินค้าจะมีความสะดวกกว่ากันเยอะเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูสินค้าสำเร็จรูปตัวที่ 1 และตัวที่ 2 เปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะเห็นว่า สำเร็จรูปตัวที่ 1 นะครับ โครงสร้างประกอบด้วย raw mat 1จำนวน 2 ตัว raw mat 2จำนวน 5 ตัวนะครับ และ Finish Good ตัวที่ 2 ก็จะประกอบด้วย raw mat 1จำนวน 3 ตัว และ raw mat 2จำนวน 8 ตัวนะครับ ประกอบขึ้นเป็นสินค้าสำเร็จรูป Finish Good 1 และ Finish Good 2 ตามลำดับนะครับ จากนั้นเราก็เซฟแล้วก็เป็นการสิ้นสุดการกำหนดโครงสร้างสินค้า ก็เป็นอันจบ เนื้อหาในส่วนของการกำหนดโครงสร้างสินค้าแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีครับ